องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมไหว้พระอิ่มบุญ พาเที่ยวชุมชน ยลวิถีกินของดีเมืองนครปฐม หนุนท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมวิถีชุมชน ย้ำนครชัยศรีไม่ได้มีดีแค่ทางผ่าน
วันนี้ สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด องค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม นำโดยนายจิรวัฒน์ สะสมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม จัดกิจกรรมท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรม ไหว้พระอิ่มบุญ พาเที่ยวชุมชน ยลวิถีกินของดีเมืองนครปฐม เพื่อส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด พร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในพื้นที่ชุมชน โดยมีประชาชนร่วมกิจกรรมในครั้งนี้ สามสิบหก คน เดินทางท่องเที่ยวในเขตอำเภอนครชัยศรีตลอดทั้งวัน กิจกรรมเริ่มต้นในช่วงเช้าเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที ณ ลานหน้าองค์พระปฐมเจดีย์ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองนครปฐม จากนั้นคณะผู้ร่วมกิจกรรมได้เดินทางไปยังวัดศรีษะทอง วัดพระราหู ซึ่งเป็นวัดเก่าแก่ที่มีชื่อเสียงเรื่องพระราหูอมจันทร์ โดยมีการสักการะพระราหูองค์ใหญ่ ชมสถาปัตยกรรมและศิลปกรรมท้องถิ่นที่สะท้อนความเชื่อและความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนมาช้านาน จากนั้นคณะได้เดินทางสู่วัดใหม่สุประดิษฐาราม พระอาจารย์เต่าที่มีชื่อเสียงทางสายมู และไหว้ขอพรพระศิวลีองค์ใหญ่ พร้อมเยี่ยมชมสถาปัตยกรรมที่วิจิตรสวยงามภายในวัด ช่วงสายถึงเที่ยง คณะได้แวะเยี่ยมชมกลุ่มวิสาหกิจชุมชนในพื้นที่ เพื่อเรียนรู้การทำขนมหม้อแกงโบราณ และผลิตภัณฑ์สมุนไพรแปรรูป พร้อมเปิดโอกาสให้เลือกซื้อสินค้าและของดีชุมชน ตลาดท่านานครชัยศรี ในช่วงบ่าย คณะเดินทางต่อไปยังดูบัว คาเฟ่ ฟาร์มคาเฟ่ และฟาร์มเกษตรผสมผสานชื่อดังของนครชัยศรี ที่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวเป็นจำนวนมาก ภายในมีโซนให้อาหารสัตว์ พื้นที่เรียนรู้การเกษตรแปลงผสมผสาน การปลูกพืชอินทรีย์ และกิจกรรมเชิงสร้างสรรค์สำหรับครอบครัว โดยเปิดให้เข้าชมและพักผ่อนได้ตลอดทั้งปี กิจกรรมในครั้งนี้จัดขึ้นโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย มีบริการรถบัสปรับอากาศรับส่งตลอดเส้นทาง และมีทีมงานจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐม ผู้นำชุมชนดูแลตลอดการเดินทาง ซึ่งได้รับการตอบรับจากประชาชนอย่างอบอุ่น และสร้างความประทับใจให้แก่ผู้เข้าร่วมเป็นอย่างมาก นายจิรวัฒน์ สะสมทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมกล่าวว่า กิจกรรมนี้เป็นส่วนหนึ่งของนโยบายส่งเสริมการท่องเที่ยวภายในจังหวัด โดยเฉพาะพื้นที่อำเภอนครชัยศรี ซึ่งถือเป็นแหล่งวัฒนธรรม ประวัติศาสตร์ และวิถีชุมชนที่มีเอกลักษณ์ เราอยากให้คนทั่วไปได้มองเห็นเสน่ห์ของนครชัยศรีในอีกมิติ ไม่ใช่แค่เมืองทางผ่าน
อ่ สาระสำคัญของของโครงการท่องเที่ยวจังหวัดนครปฐมนะครับเป็นหนึ่งในนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจภายในจังหวัดเพราะผมมองว่า นโยบายเรื่องการกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ยการท่องเที่ยวถือเป็น นโยบายที่ทำได้ทำง่ายและทำได้ทันทีนะครับเพราะว่า ถ้าเราจะไปทำเรื่องอื่นเนี่ยบางครั้งบางหนเนี่ยมัน ขึ้นอยู่กับนโยบายใหญ่ของรัฐบาลหลักใช่ไหมครับแต่การท่องเที่ยวเนี่ย รัฐแทบไม่ต้องลงทุนอะไรเลยนะครับผมเชื่อว่าประชาชนในนครปฐมเนี่ยเป็นผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยเขารู้อยู่แล้วว่า เขาจะขายอะไรจะจัดโปรโมชั่นยังไงจะดูแลลูกค้ายังไง นะครับเราแค่เป็นฝ่ายสนับสนุนแล้วก็พาลูกค้ามาให้นะครับตรงนี้ เลยเกิดเป็นโครงการนี้ขึ้นมานะครับทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเนี่ยก็เลยจัดการท่องเที่ยวแบบ one day trip นะครับเพื่อ ลบ จุดด้อยที่หลายๆคนพูดว่านครปฐมเป็นเมืองผ่าน จริงๆถ้าเราทำเรื่องนี้เนี่ย เมืองผ่านไม่ได้หมายความว่าไม่ดีนะครับ คนจากกรุงเทพซึ่งถือว่าเป็นตลาดใหญ่ที่สุดของนักท่องเที่ยวนะครับ อาจจะมีเวลาแค่หนึ่งวันมาเที่ยวนครปฐมเนี่ยหนึ่งวันเนี่ยเที่ยวครบจบได้ในวันเดียวนะครับแล้วก็การท่องเที่ยวเนี่ย ก็ผสมผสาน สิ่งที่น่าสนใจในนครปฐมนะครับไม่ว่าจะเป็นวัด จะเป็นคาเฟ่ซึ่งมีมากกว่า สี่ร้อย แห่งในจังหวัดนครปฐมนะครับมีวิสาหกิจชุมชนมีพืชผักผลไม้ ปลอดสารพิษเยอะแยะมากมายนะครับแล้วก็ จับเรื่องพวกนี้มารวมไว้ในเส้นทางท่องเที่ยวนะครับหนึ่งสัปดาห์เนี่ยหนึ่งอำเภอแล้วก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับโดยเส้นทางท่องเที่ยวเนี่ยถูกเสนอเข้ามาโดย ท้องถิ่นต่างๆในจังหวัดนครปฐม แล้วผมก็ให้ทางมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยจัดเป็นรูทเส้นทางท่องเที่ยวทุกอย่างฟรีหมดนะครับเราขอแค่ ทางผู้ประกอบการร้านค้าเนี่ยให้ความร่วมมือกับเราสามเรื่องแค่นั้นนะครับดูแล นักท่องเที่ยวที่เราพามาให้ดีที่สุดขอให้สะดวกสะอาดปลอดภัยสามอย่างเท่านั้นนะครับก็ หวังว่าโครงการนี้เนี่ยจะเป็นหนึ่งในโครงการที่กระตุ้นเศรษฐกิจให้จังหวัดนครปฐมนะครับแล้วก็อยากเชิญชวน นักท่องเที่ยว จากทุกแห่งทั่วประเทศนะครับเดินทางมา มาชิมมาเที่ยวมาซื้อของดีๆในจังหวัดนครปฐมครับ
วันนี้นักท่องเที่ยวหรือผู้สนใจที่เห็นคลิปเห็นสื่อมวลชนออกไป สนใจอยากจะมาท่องเที่ยวกับอบจจะต้องทำอย่างไร หรืออะไรอย่างไร
ครับก็จะประกาศในในเพจขององค์การบริหารส่วนจังหวัดนครปฐมนะครับว่าเส้นทางท่องเที่ยวในสัปดาห์ถัดไปเป็นอะไรแล้วก็ให้ท่านเข้ามาลงทะเบียนนะครับจากเริ่มต้นเนี่ยผมจะใช้รถมินิบัสในสองคันนะครับตอนหนึ่งคันเนี่ยบรรจุ นักท่องเที่ยวได้ยี่สิบท่านสองคันก็สี่สิบท่านนะครับถ้ามีเกินเลยมาบ้างก็อาจจะเสริมด้วยรถตู้อีกหนึ่งคันรวมแล้วตอนหนึ่งทริปเนี่ยก็ประมาณห้าสิบท่านนะครับเหตุต้อง ทำให้ห้าสิบท่านเนี่ยเพราะว่า แต่ละบางจุดที่เราไปไปแวะเนี่ยถ้านักท่องเที่ยวเยอะกว่านี้เนี่ย ก็อาจจะไม่ได้รับความสะดวกแล้วก็ดูในสเกลที่มันมันเหมาะสมกับการบริการของ ของร้านค้าด้วยครับ